4, 3, 2, 1, 0.
การประเมินข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา เพื่อให้มีหรือเลื่อนวิทยาฐานะครูชำนาญการ นายสมบัติ จำปาชุม ตำแหน่งครูคศ1ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดท่ากลาง สังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลเจ้าท่า อำเภอกมลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ ประวัติผู้ขอรับการประเมิน นายสมบัติ จำปาชุม ตำแหน่งครูคศ1ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดท่ากลาง สังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลเจ้าท่า อำเภอกมลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ เกิดเมื่อวันที่ 2 เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2509 อายุ 54 ปี คุณวุฒิทางการศึกษา ปีพุทธศักราช 2538 วุฒิปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาสังคมศึกษา จากสถาบันการศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ประวัติการรับราชการ รับราชการในตำแหน่งครูผู้ช่วย เมื่อวันที่ 30 มกราคม พุทธศักราช 2554 สังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลเจ้าท่า อำเภอกมลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ อายุราชการรวม 8 ปี 10 เดือน ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่การสอนดังนี้ เป็นครูประจำชั้นเด็กเล็ก 3 ช่วงอายุระหว่าง 4-5 ปี โดยสอนเด็กในระดับปฐมวัย สอนบูรณาการทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ตามหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย ซึ่งแบ่งออกเป็น 6 กิจกรรมหลักดังนี้ 1. กิจกรรมความเคลื่อนไหวและจังหวะ 2. กิจกรรมเสริมประสบการณ์ 3. กิจกรรมสร้างสรรค์ 4. กิจกรรมเสรี 5. กิจกรรมกลางแจ้ง และ 6. กิจกรรมเกมการศึกษา ด้านที่ 1 ด้านวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้าตระหนักดีถึงการปฏิบัติตน ให้เป็นผู้มีวินัยในตนเอง ประพฤติและปฏิบัติตนตามระเบียบวินัยของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งปฏิบัติตามกฎระเบียบวินัยของสถานศึกษา 1. การมีวินัยในตนเองยอมรับ และถือปฏิบัติตามกฎกติกามารยาท ขนบธรรมเนียม และแบบแผนอันดีงามของสังคม ปฏิบัติตามกฎหมาย ระเบียบแบบแผนของทางราชการ ยึดมั่นในคุณธรรม จริยธรรม ตรงต่อเวลา การอุทิศเวลาให้แก่ทางราชการ 2. การประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ข้าราชการด้วยความอุตสาหะ ขยันอดทน มุ่งมั่น และรับผิดชอบต่อผลสัมฤทธิ์ของงาน ยึดมั่นในคุณธรรมจริยธรรม มีความศรัทธา และปฏิบัติตนตามหลักศาสนา ยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มีส่วนร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยและสิ่งแวดล้อม 3. การดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม ข้าพเจ้าพึงระลึกอยู่เสมอว่า การปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ส่งผลให้ผู้ที่พบเห็นเกิดความประทับใจ และนำไปปฏิบัติตาม ดำรงชีวิตตามแนวทางหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 4. ความรักและศรัทธาในวิชาชีพ ข้าพเจ้าให้ความรักและเมตตาศิษย์ทุกคนอย่างสม่ำเสมอ โดยให้ความเอาใจใส่ช่วยเหลือนักเรียนในด้านต่างๆ เช่น การให้คำแนะนำส่งเสริมและให้กำลังใจ ให้คำยกย่องชมเชย เป็นการเสริมแรงให้นักเรียนเกิดความมั่นใจ เป็นสมาชิกที่ดีสนับสนุน หรือร่วมกิจกรรมด้านวิชาชีพ และทางวิชาการอย่างสร้างสรรค์ 5. ความรับผิดชอบในวิชาชีพ ข้าพเจ้าในฐานะครู ตระหนักดีว่าการเป็นครูที่ดีจะต้องมีความรับผิดชอบในหน้าที่และวิชาชีพ บริการ วางแผน และการบริหารงานแบบนักเรียนมีส่วนร่วม อุทิศเวลาและเสียสละเพื่องานราชการ โดยไม่เห็นแก่เหน็ดเหนื่อย ด้านที่ 2 ด้านคุณภาพการปฏิบัติงาน ผลงานตามลักษณะงานที่ปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่ง และคุณภาพการปฏิบัติงานตามมาตรฐานวิทยาฐานะ 1. การมุ่งผลสัมฤทธิ์ ข้าพเจ้าจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามแผน และจัดประสบการณ์การเรียนรู้ โดยมุ่งเน้นการจัดกิจกรรมที่หลากหลาย ตามความสามารถและความสนใจของผู้เรียน 2. การบริการที่ดี ข้าพเจ้าประสานความร่วมมือกับผู้ปกครองและบุคคลในชุมชน เพื่อร่วมกันพัฒนาผู้เรียนตามโครงการเยี่ยมบ้านสานสัมพันธ์ โดยจัดทำเอกสารเยี่ยมบ้านนักเรียน ทั้งด้านการแสวงหาความรู้ การสนใจใฝ่เรียนรู้ และพฤติกรรมของเด็ก ตลอดทั้งการดูแลสุขภาพอนามัยของนักเรียน และเชิญชวนผู้ปกครองเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กจัดขึ้นจนประสบความสำเร็จ 3. การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าได้ศึกษาหาความรู้ ด้วยการเข้าร่วมการประชุมทางวิชาการ อบรมสัมมนา ศึกษาดูงาน เพื่อนำความรู้มาพัฒนาตนเอง และพัฒนางานในวิชาชีพ และนำความรู้ที่ได้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนร่วมงาน การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนอย่างมีประสิทธิภาพ 4. การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้ามีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี มีความรักความสามัคคี บังเกิดผลดีต่อการปฏิบัติงานร่วมกัน ทั้งงานในหน้าที่และงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย ยินดีให้ความร่วมมือและช่วยเหลือในกิจกรรมต่างๆ 5. การออกแบบการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้ศึกษาหลักสูตรสถานศึกษาโดยละเอียดแล้วนำมาจัดทำกำหนดการสอน จัดทำแผนการจัดประสบการณ์เรียนรู้ การออกแบบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อตอบสนองความต้องการและความแตกต่างของผู้เรียน เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เน้นให้นักเรียนเกิดทักษะด้วยการปฏิบัติจริง 6. การพัฒนาผู้เรียน ข้าพเจ้าได้นำเทคนิคใหม่ๆ มาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ มุ่งมั่นพัฒนาผู้เรียน เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ให้มากที่สุด ตามความถนัด ความสนใจ และความต้องการของผู้เรียน ส่งเสริมการพัฒนากระบวนการในด้านต่างๆ ตามความสามารถ ตามความแตกต่างของผู้เรียนอย่างเป็นระบบ 7. การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้ามีความสามารถในการบริหารและการจัดห้องเรียน จัดทำป้ายนิเทศ สื่อการเรียนการสอน มุมวิชาการต่างๆ สามารถกระตุ้นพัฒนาการของผู้เรียน ให้มีความกระตือรือร้นในด้านการเรียน จัดทำเอกสารชั้นเรียนให้เป็นปัจจุบันอยู่เสมอ ด้านที่ 3 ผลงานที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่ในด้านการเรียนการสอน 1. ผลงานตามหน้าที่และความรับผิดชอบ ตามมาตรฐานตำแหน่งและมาตรฐานวิทยาฐานะ ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่หลักที่เกี่ยวกับการเรียนการสอน ส่งเสริม พัฒนาการเรียนรู้ การพัฒนาการผู้เรียน ปฏิบัติงานทางวิชาการของสถานศึกษา ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง บุคคลในชุมชน หรือสถานประกอบการเพื่อร่วมกันพัฒนาผู้เรียน 2. ผลงานตามลักษณะงานที่ปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่ง และคุณภาพการปฏิบัติงานตามมาตรฐานวิทยาฐานะ ข้าพเจ้าจัดการเรียนรู้โดยการวิเคราะห์มาตรฐานการเรียนรู้อย่างเป็นระบบ และสาระการเรียนรู้ได้อย่างถูกต้อง แก้ไขปัญหาและวิจัยในชั้นเรียนอย่างเป็นระบบ มีการวัดผลและประเมินผลการเรียนรู้ได้อย่างหลากหลาย และนำมาใช้ในการพัฒนาผู้เรียนได้ 3. คุณภาพการปฏิบัติงานตามมาตรฐานวิทยาฐานะ ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามมาตรฐานการเรียนรู้ที่สถานศึกษากำหนด แสวงหาความรู้จากแหล่งเรียนรู้ต่างๆ มีความสามารถในการคิด วิเคราะห์ สังเคราะห์ มีคุณธรรม จริยธรรม มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ และพัฒนาสิ่งแวดล้อม มีการแสดงออกด้วยความมั่นใจ ร่าเริง แจ่มใส ผู้รับการประเมินขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ